สวัสดีค่ะ ได้เวลาทะลวงข่าวแปลกแจกกระจายกับดีน่าแล้วก็ Kebtok กันอีกแล้วนะคะ ข่าวแรกของเราวันนี้คุณผู้ชมขาเป็นเรื่องของหมาหมาแมวแมวจากเมืองปากน้ำไปชมเลยค่ะ
ดูนางแต้มแม่เหมียววัดศรีจันทรามเมืองปากน้ำลูกตัวก็มีอยู่แล้วตั้ง3ตัวไม่รู้นางไปคาบลูกหมามาจากไหนโอ้โหในวัดก็ไม่เห็นจะมีแม่หมาดูดิลูกหมาตายังปิดอยู่เลยจ้า นางคาบเอามาเลี้ยงเป็นลูกตัวให้ดูดนมตัวรักลูกหมายิ่งกว่าลูกแมวตัวซะอีก ตายตายตายคนเข้าใกล้ก็ไม่ได้จ้องจะคาบลูกหมาหนีตลอดตลอดอะ
โอ้ ดูเป็นแมวที่รู้เรื่องมากๆเลยนะคะไปคาบลูกหมามาเป็นลูกของตัวเองเอาละค่ะคุณผู้ชมขาไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะที่เมืองเพชรที่เด็ดของเรื่องนี้อยู่ที่หมายเลขของนักฟุตบอลเพราะว่าคำถามปวดตับของเราวันนี้อยู่ในคำถามนี้ละค่ะ
ฟุตบอลดิวิชั่น 2 นัดเพชรบุรี FC ชนะธนบุรีซิตี้วันก่อนโอ้ยแซบก็ตรงกองเชียร์ข้างสนามนี่แหละมันอยู่คนเดียวเลยนะเพ <laughs> เพชรบุรี FC หนนี้ชนะด้วยเป็นวันเกิดผู้รักษาประตูด้วยก็เลยแซบยกสองนี่แหละ
เอาละค่ะจากเรื่องของนักฟุตบอลนะคะไปต่อกันด้วยเรื่องเฮฮาจอใหม่จากพี่จุ๋มปอยเด้งของเราวันนี้พี่จุ๋มจะพาเราไปพบกับพ่อค้าขยันมอบรอยยิ้มจะเป็นใครคะพี่จุ๋มขา
กาแฟเคลื่อนที่มีเยอะแยะใช่ไหมคะ แต่กาแฟหนวดฝ่าโลกของคุณพี่วัย 53 เนี่ย ไม่ว่าจะอยากหรือไม่อยากดู พี่แกก็แดนซ์แตมตลอดเลยจ้า นี่ก็ตระเวนขายแถวๆย่านบางแคทุกวันนะจ๊ะ และพี่หนวดแกก็มั่นใจในหนังหน้าของแกมากๆ ไม่เชื่อฟังเลยจ้า
อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจครับเพลงก็มีฟังครับคนขายก็หล่อ
แล้วเนี่ยพี่นึกยังไงมาซื้อกาแฟเขาเนี่ย
เขาอร่อยครับชงอร่อยมากเลยครับผม
อร่อย
คนขายหล่อไหมครับ
ก็แพ้ผมนิดนึงครับผมแพ้ผมนิดนึงครับ
ขยันหาเรื่องดีๆมาฝากพวกเราจังเลยนะคะพี่จุ๋มขอบคุณมากๆค่ะมาดูคำถามปวดตับของเราดีกว่าคำถามวันนี้นะคะขอถามเลยคุณผู้ชมค่ะว่าหมายเลขของนักฟุตบอลคนที่ปาเค้กคูณด้วยหมายเลขของนักฟุตบอลคนที่จับล็อกแล้วนำมายกกำลัง3ได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะก็ส่งคำตอบมาได้ทางทั้ง2มีเดียของเราเลยถ้าตอบถูกของรางวัลดีๆเหล่านี้ส่งให้คุณถึงบ้านเลยค่ะวันนี้หมดเวลาของ Kebtok แล้วก็นีน่าแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่เร็วๆนี้สวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
Kebtok จบแล้วครับ
Yeah.